โอ้โอ้ย
อันเดอร์เกอร์เปล่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่ออะไรไม่รู้ไรนงไรโน่อะไร เฮ้ยล็อบแวนแดมนี่ว่ะมาคนที่หนึ่งเลยกูว่า โอ้โหเจอกูเลยเนอะ
นะ
คนแรกเลยอะ ยังไงมองเชิงกูเจอ
มอง เหี้ย
หมาเลยเลย้
เฮ ยโอ้
หมาเลยเลย
ย
เฮ้ยนี่
โอ้
Rolling Thunder Rolling
โอ้ย
เตะเตะ
โอ้ย
นี
โอ้ย่
นี่ดูถ้าไม่ตาย
เออ
Five Star Fuck แปดนี่
ว้าวว้าว
จับกดเลยไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวพักก่อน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 
โอ้
ขอโทษขอโทษนะขอโทษนะ
เฮ้ยกูจะไปแล้วไม่ไป
ขอโทษนะ ขอโทษนะ มึงต้องไป มึงต้องไป มึงอะ
อย่า
มึงต้องไป มึงต้องไปไป ออกไปดิ ออกมา
การจัดการไปหนึ่งครับ eliminate ไปหนึ่ง ลุกมาตีลงมาแดบโอ้ย
โอ้
มา
โอ
แล้ว
้
นี่
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
นี่ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิตัวไหนเนี่ยอยู่ตัวไหนเนี่ย
เอา ไม่โดนตัวนั้นทำไม ที่นั่งรอกระทืบกูอยู่จะจังไร
ล็อก ล็อก โอ้ยโอ้ยล่วง
นี่
ไอการกูไปแล้ว
เอาเลย มึงเนี่ย ทัวร์ลีกับกู เอา อย่ากูก็จะไปดูเลยโอ้
โอ้ ตัวเบิก
จังหวะ
หมาอะไรกูเล่นโกเบิร์กเลยเนี่ย กัวรี่มึงอะ It's a hurricane coming เฮ้ยเดี๋ยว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  หมาแล้วก็ไป หมาแล้วก็ไป
โอ้ บัวลี่
มาแล้วก็ไป
จังไรจ้ะ
นี่เวียงเข้า turnbuckle
เอากูเป็นหมอนั่น
เวียง
เฮ้ยนั่นกู เอาคอมบัคเกอร์เฮ้ยมันถอดอย่างกดอะไรโอ้ยล่วงมัน
เฮ้ย นี่ดูใช้ทำไม่ตาย อย่าลีลาเหลือเกินเยอะ
โอ้โห
การมึงโดนแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ตัวกู กูล่วงไปอีกหนึ่งแล้ว
ใจเลย
เออ
มาขึ้นมามือหนึ่งนี้จับเวียงเขาเดินเขาเวียงทำอะไรวะเนี่ย โอ้ยต่อยผิดตัว มาเดี๋ยว มาแล้วมึงอะ
ลอสตัวไหนวะ
นู่นกำลังวิ่งมา ไม่ใช่นี่ว่าไม่ใช่งั้น ตัวมึงตัวไหนกันไม่รู้ โอ้
กูว่ากูเจอละ
ตัวไหน
น่ะ
ต่อยกูอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไอ้เหี้ยดีอยู่ไอ้โอ้ยล่วง
อย่าทำอย่างนี้
เออ
มานี่ มานี่ มานี่นี่แน่หลังห้าแอนไปเลยหลังแอนเอื้อชักชักชัก
เออผมมือ
เหวียง คน ลวงไปหนึ่ง โอ้ย เดินโอ้ย ตกมา จับ
เออ
เหวียงเอา
โดนเหมือนกัน
ไปลวง ไอ้การ
เอา
ไอ้
เอ้ย
ไอ้ยังไม่จะจับกูเฉย
นี่ไง
โชกโชกโชก จับเหรอโอ้ย
ปั๊ม ไม่เชื่อ แค่ในเฮียเสืออ๋อเฮียนั่นมาเสือโอ้
มาเลย
โดนโดนครับวะ
มาแล้วก็ไป
เออ
เอามาแล้วก็ลงไป
โอ้โดนจับกูที
ไอ้เสื้อเหลือง ไอ้ นี่แน่ นี่ลงอีกเหรอ ขึ้นมา อุ้ยโดนชก
ปั๊บ
โอ้ย มาแชมติเลยแชมติ
บับเล ย บับ
มันหลบได้มาแบบร้อนแรง
โอ้ ย เฮ้ย โอ้ เออเออ
มานี่มานี่
เออ
ลวงไปเฮ้ยไอ้ล่วงเหรอ
บับ
จับกดทำไม
อืม เฮ้ยเดี๋ยวนี้
มึงมาดิไอ้
ทำไมไม่
ดูได้ยังไง
โอ้ เออ
เยอะกันมานี่
รอจอร์จีน่าโอ้
มานี่ มานี่
เออโอ้ยโอ้
ไป
บายเพื่อนกูเลยไป
จอร์จีน่า โอ้ย
อืม
อุ้ยโดนท่าจอร์จีน่าเฉย
เออ
โดน FU
ไอ้เหี้ยตัวจับหน่อยกันนะ
โอ้ย การมาแล้ว
มา
นี่เนี่ยไอเนี่ยล่ะ
นี่เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไปไม่ไป มึงอะไป <laughs> ไอ้นี่ยังไม่ไปเหรอไอ้หน้ากากทอง ลุกขึ้นมา โกดับลุกขึ้นมาอัดเทิร์นบัคเคิล
โอ้ ยไหน
สเปียร์ จับใส่ ท่าไม้ตาย <laughs>
อื
กูชอบท่าตอนมันแบบ
มนอน
นอนลงอะตอนเลือก
โดนใส่เฉย
มาลุกขึ้นมา เองอะอุ้ยอุ้ย
มึงเคยเสื้อกล้ามเหรอ
นี่ไงเนี่ยไอเนี่ย
อ๋อยังอยู่นะ
ยังอยู่โกลีมึงอะ
โอ้โหไม่เลิก
เออ
เอาเชี่ยนี่ไหนแบบ
ไอ้หัวทองนี้ก็ยังอยู่เนี่ย ต้องมีคนออกแล้ววะต้องมีคนออก ต้องมีคนออกได้แล้ว มานี่ เหมือนอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย การทำอะไรยำมันอยู่เลย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อยู่ไปท่าเนี่ย
เอาไปแล้วเด้อ
เออ ลงมาไป
หมา
ลงมา
เอ้ยเอ้ย ลงไป ลงไปลงไป
เออ ไปต่อ โอ้ยโอ้ย
ไปต่อ ไปต่อ ไปนะ
โอ้โหใจดีจัด
ไปโจ้ไปโจ้ไปเจ้โจ้
นี่ เอา เฮียนั่นมันคนสวยโอกาสกูโอ้โห โอ้
อย่ามาขัดจังหวะ
ใส่กูเลย
มานี่เบี่ยงอย่างเดียว
โอ้โดนเลยกำลัง
เดี๋ยวไปคนสุดท้ายแล้วกัน
เออ
เอ้ย
ปักนี่
มาแล้ว
บัก โอ้ยกันไม่อยู่อ่ะ
โอ้ย เฮ้ยมาแรง เลมิสเตริโอ จับ มาเครื่องแรงนะใช่ไหม เครื่องแรงนะใช่ไหมเราลงไป โอ้ยโอ้ยอย่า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  อย่าอย่าอย่า มาเอาเดี๋ยวโดนอีกรอบโดนอีกรอบ
เออล่วง
เนาะ เหตุการณ์อยู่นานใช่ไหม
เอาเอาเอา
หลับจับกดต่อเฮ้ยบิ๊กโชว์มาวะเวนบิ๊กโช ลุกขึ้นมา
โอ้ย
ลุกขึ้นมา
เอ้ยโอ้ย
ไป
เออ เออ
ไป
เอากูล่วงแน่เลย
ไป
เอออย่าง
ว้าว
เฮ้ยจบ อย่ามาเล่นลิ้นเชือกโดน
อย่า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 โอ้
เลยความ
ไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
เอ
เฮ้ยอยู่มาตั้งนาน
โอ้โอ้โอ้ อืม
ถ้ามึงจะล่วงมึงต้องล่วงก่อนอันนี้หมดนะไม่งั้นไม่ขึ้นแล้ว
ฮะ
ล่วงก่อนอันนี้หมดถ้าจะล่วงอ่ะเดี๋ยวยังจะอยู่ให้จนจบเลย
อยู่จบตายหมดแต่ไอ้เหี้ยเลย โดน โดน
มาแล้ว
เอาโอ้โหถึงกูป้องกันเลย
มันก็
เอออ้าวไปเลย
ล่วงไปแล้วเหรอ
เอ้ยเออ
มาเกิดแองเกิลวัว
ไอ้
โชกตบต่อยโชก ทำอะไรเพื่อนกูเฮ้ย ทำอะไรเพื่อนกู
ลงไว้
ลงไป
เอากูโดนขายเหรอ
เออ โอ้ย
โอ้ลงมาลงมา
เออ
อันนี้คือหมดแล้วเนี่ย
ยังเหลือสองตัวน่าจะทันนะ
ทันอยู่ตัว
อย่านะ อย่านะลุกขึ้นมาไม่อยาก
ล็อก
ยังไม่อยากล่วง ยังไม่อยากล่วงกูจะไม่ได้เกิดแล้ว ไอ้การมาแล้ว
ยังไม่ได้คิดเลย
เออ
โอ้
มาแล้วมาแล้วเลือกตัวดีๆเลือกบล็อกเลนเนอร์อะ
อ๋อ งั้น
มา
ไป
แรงเหรอหมาฉันมาทำอะไรที่นี่
เอา
ลวงให้หมดลวงให้หมดลวงให้หมด
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาโอ้ย
เอา เหลือ3 คนแล้วครับ วันนี้ นี่ลงไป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 
ดู
ยังไงเนี่ย สัตว์ ใจลวงจอกเลย
เป็นถึงว่าแล้วก็ทำให้ใช่
โอ้ไอ้สัส